Us.
เจ้าเบิ่งพ่อใหญ่รินเหล้า
Every time he sit and talk, so. I say take, I say, oh, cannot. <laughs> Take this.
เพิ่นรินผิดแล้วเพิ่นหาเรื่องตลกมาให้แม่น้อยฟัง Jag titta, jag visar kompis bara titta det är gråt pappa, det är jättefin. Titta gråt mamma, full <laughs> nu ska göra skål. เพิ่นว่าเฮ้ยขนาดคนมือสั่นๆน่ะพอรินเหล้าล้นๆคือของแม่น้อยนี่เขายังยกบ่ให้เหียเธอก็ต้องยกบ่ให้เหียเพิ่นว่าบ่ให้มันเหียจังได้เบิ่งของเจ้าของก็เฮ็ดคือเนาะก็เจ้าของรินซ้ำนั่นเนาะของเฮารินซ้ำนี่เนาะจะถ้าเบิ่งเด้อว่าสิกินแบบใดข่อยมาสิมายกขึ้นได้ข่อยก็สิเอาปากโหบเอาตัวถ้าถ้าส้นแก้วกับเพิ่น
Jävlar, nappa inte.
Skål.
Mm, nej.
Vänta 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 แปลว่ารอก่อนนะคะ รอรอก่อน Vänta ภาษาสวีเดนคันบ้านเฮาแว่นตากับแว่นใส่นี่แหละใส่ให้มันแนมเห็นหง
Okej.
Skål.
Skål. Skål.
เออ
Inte skål.
เออยังกับยกโลดจะไหลเรื่องตีตายเด้
Skål.
Skål. อืม Titta på mig här.
Mm.
อืมคงไปดูดเอาเนาะมันสิได้กินยกขึ้นมากับเฮียหมดเลยพี่น้องเอ้ยมันหล่นพี่น้องอืมคักเนาะ